สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบสำหรับกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้มีการเตรียมเสนอมาตรการคนละครึ่งเฟสที่ 3 นั่นเอง ช่วยเงินเยียวยาโควิดระลอกใหม่นะคะ โดยมีแนวคิดเพิ่มจำนวนผู้ร่วมโครงการมากกว่า 15 ล้านคนค่ะ และก็ไม่จำกัดคุณสมบัตินะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ มาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะสำหรับความคืบหน้าของมาตรการช่วยเหลือ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างคนละครึ่งนั่นเองนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลัง ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังนะคะจะออกแบบมาตรการคนละครึ่งเฟส 3 เพื่อที่จะกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศ ซึ่งจะให้จำนวนคนที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาในโครงการนี้ครอบคลุมนะคะ ให้ได้มากที่สุด โดยจะเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาในลำดับต่อไปค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่งนี้นะคะ ที่รัฐบาลได้เริ่มนำมาใช้เพื่อกระตุ้นกำลังซื้อของคนในประเทศ เพื่อช่วยเหลือหรือว่าช่วยทดแทนรายได้ที่หายไปจากการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นั้นนะคะ มีคนที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง ทั้งเฟส 1 แล้วก็เฟส 2 นะคะ รวมกัน 15 ล้านคน ซึ่งใช้งบประมาณรวมทั้ง 2 เฟสนะคะ ประมาณ 5.2 หมื่นล้านกว่าบาทนะคะ ทั้งนี้เนื่องจากโครงการคนละครึ่งที่ผ่านมานะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังกำหนดให้คนไทยที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และก็ไม่เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ได้ แต่ไม่เกิน 10 ล้านสิทธิ์นะคะ โดยจะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือจากรัฐคนละ 3,000 บาท ซึ่งรัฐนะคะต้องใช้งบในโครงการนี้ 30,000 ล้านบาทค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเกิดปรากฏการณ์ก็คือคนแห่เข้ามาลงทะเบียนเป็นจำนวนมากนะคะ จนบางครั้งทำให้ระบบของกรุงไทยล่มนั่นเองค่ะ และก็ถูกวิจารณ์จากพรรคการเมืองฝ่ายค้านด้วยนะคะ ดังนั้นต่อมานะคะ รัฐบาลได้ตัดสินใจเพิ่มสิทธิ์ในโครงการนี้อีก 5 ล้านสิทธิ์นะคะ โดยให้มีเงินช่วยเหลือคนละ 3.5 พันบาทค่ะ ก็คือ 3,500 บาทนั่นเองนะคะและก็เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมรัฐนะคะ จึงเพิ่มเงินให้กับคนที่ได้รับสิทธิ์ในเฟสแรก 10 ล้านคน อีกคนละ 500 บาท โดยเฟส 2 นี้ใช้งบประมาณ 2.25 หมื่นล้านบาทค่ะ ซึ่งเป็นการใช้จ่ายทั้งหมดจะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยค่ะ โครงการคนละครึ่งเฟส3นะคะ ที่อยู่ระหว่างในการพิจารณานี้ จะพยายามขยายจำนวนคนที่ได้รับสิทธิ์ให้มากกว่า 15 ล้านคน ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับโครงการเราชนะ ที่เป็นโครงการเยียวยาผลกระทบจากโควิด-19 ที่รัฐบาลให้เงิน 7,000 บาท ใส่กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์แก่ประชาชนที่ลงทะเบียนและก็มีคุณสมบัติที่กำหนดนะคะ ก็อย่างเช่น ต้องไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 300,000 บาทต่อปีนะคะ และไม่เป็นผู้ที่มีเงินในบัญชีฝากเกิน 500,000 บาท สำหรับระยะเวลานะคะที่จะดำเนินโครงการคนละครึ่งเฟส3นั้น จะนำมาใช้ในช่วงหลังเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่โครงการเราชนะในเดือนมิถุนายนนี้ เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องของการกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากโครงการคนละครึ่งแล้วนะคะ ที่เตรียมผลักดันออกมาแล้วนั้น ซึ่งกระทรวงการคลังยังเตรียมที่จะออกมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายของคนที่มีกำลังซื้อหรือว่ากลุ่มที่คนที่มีรายได้สูงเพื่อจูงใจให้คนกลุ่มนี้ใช้จ่ายกันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านเม็ดเงินที่จะใช้ในโครงการกระตุ้นการใช้จ่ายดังกล่าวนะคะ ทางกระทรวงการคลังก็ระบุว่ายังมีพอเพียง เนื่องจากเงินกู้ตามพรก.เงินกู้ เพื่อเยียวยาและก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจวงเงิน 1 ล้านล้านบาท จนถึงปัจจุบันเหลือวงเงินตามกฎหมายนี้กว่า 200,000 ล้านบาทนะคะสำหรับโครงการเราชนะที่เป็นมาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 โดยใส่เงินในกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ของประชาชนคนละ 7,000 บาทนั้นนะคะ ทางกระทรวงการคลังยังไม่มีแนวความคิดที่จะต่ออายุโครงการนี้นะคะ ส่วนโครงการเราเที่ยวด้วยกันนั้น เป็นมาตรการที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นผู้พิจารณา ทั้งนี้โครงการคนละครึ่งนะคะ ถือว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จในของกระทรวงการคลังนะคะ ในการช่วยกระตุ้นการใช้จ่าย ซึ่งก็มีส่วนช่วยยอดขายของพ่อค้าแม่ค้า ร้านรายย่อย 1 ล้านร้านนะคะ ก็คือทั่วประเทศไทยที่เข้าร่วมโครงการ และก็ยังทำให้ประเทศไทยนะคะ เข้าใกล้การเป็นสังคมไร้เงินสดมากขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวคราวของโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 3 นั่นเองนะคะ ที่จะมีการเปิดการลงทะเบียนใหม่ในรอบหลังจากเดือนมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไร จะรีบมาแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังนะคะ